ใหญ่นี่นะ
สิขายงัวเถิกว่าติแม่
ใช่เหรอ
ใส่
อ๋อ
งัวเถิกตัวใด
งามเลยนี่นี่นี่มันทับไปแล้วมันทับแม่มันแล้ว
ตัวอันตัวหันหน้ามานี่บ่
เออตัวเขี้ยวเอี้ยงนี่
โอ้ สิขายเท่าใดก็
ห้าหมื่นกว่า
ห้าหมื่นกว่า
อืม
โอ้มัน
ต่อรองกัน
มันสิได้ขายบ่ล่ะแม่
อืม
สิสิได้ขายบ่ล่ะ
ไม่ได้ขายก็เลี้ยงไว้ท่านตัว
คันบ่ได้ราคาบ่ขาย บ่
บางสองหมื่นสามหมื่นแม่ก็บ่ขาย
โอ้เสียดายเนาะ
เออแม่ซื้อเขาแล้วสองหมื่นห้า ซื้อน้ำ
ซื้อ
เขาเลี้ยง
ซื้อซื้อโอ้ซื้อน้ำลูกนี่บ่ โอ้ <laughs> โอ้ ได้จักโตแล้วแม่มานี่รวมแล้วๆนี่ทั้งหมดแล้วนี่
ว่ามันเก่าแล้วบ่
โอ้เก้า
เอออีนี่เขาก็ขายให้แม่เลยเด้นี่
ฮะ
อีว่าหนามาหาเฮาอีแม่
โอ้อีสูงสูงนี่
เออ
เท่าใดล่ะนี่
สองหมื่น
เออ
แพงบ่
บ่แพงดอก
บ่
แต่ว่าคันเปรียบเทียบเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าแพงอยู่
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่วง
มันก็เลี้ยงไปคู่มือมันก็สิง่ายอยู่ดอก
ช่วงนี้งัวมันถูกเนาะแม่
เออแม่น
เออช่วงนี้งัวถูก
อัน เขาก็บ่มีเงินใส่เนาะ
อืม
ว่า
โอ้
ขายงัวอีขาวให้แม่ว่าซั่น
เออเออ
เอามาสองหมื่นเขาแล้วไปเขาลุ่นล่ะ
อันจ่ายสดๆไปเลย
จ่ายสดๆไปเลย
เออ
คิดว่ามันเอาแล้วหัวเถอะลูกเจ้าของดอกว่าซั่น
เอาที่เลี้ยงงัวอยู่เดี๋ยวนี้เลี้ยงปันกันลูกปันกัน
อืม
บัดนี้อันเขา
เขา
ปันปันให้เขาแล้วเจ้าเขาขายขึ้นมาให้เจ้า
เออ
โอ้
เรียกเอาตัวใดไม่งามเขาเรียกเอา
เออเออเออ
เออ
เออ
ไปยาเขา
อันเขาเขาได้จักโตแล้วที่เขาเลี้ยงงัวปันกับเจ้านี่
อันอันอันนี้ก็ผู้ละโตแล้วนั่น
เออเออ
แม่แดงกับอียืนเพอเวอร์หั่น
โอ้เจ้าได้แม่แดง
แม่นตัวเขาอีขาว
เขาเอาอีขาวบัดนี้เขาขายมาให้เจ้าอีขาวสองหมื่น
เออบานนี้ก็อีน้อยๆนี่กับ
อืม
อีไหนอีก เออผู้ละสองโต
เออ
นี่เวลามันนอนอยู่หั่นล่ะ
โอ้
ตัวห้างสั่ง
โอ้เขาอันเขาได้สองโตแล้วเลี้ยงมานี่
เออ
อืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เลี้ยงต่อคือเก่า
ก็ชีวิตของแม่
<laughs> โอ้พี่น้อง ยาย ยายเราซื้องัวมาเขามาเลี้ยงที่แรกสามโตพี่น้องซื้อมานำพ่อค้าสามโต สามโตนั่นแสนสี่พี่น้อง สามโตนั่นแสนสี่ซื้อเขามา งัวแม่ใหญ่ บ้านนี้เราเอามาเราก็บ่ได้เลี้ยงเราให้ลูกสะใภ้เลี้ยง ให้ลูกสะใภ้เลี้ยงเลี้ยงเอาลูกปันกันพี่น้อง บัดนี้ลูกมันนั่น เอามาเลี้ยงนั่น รวมทั้งหมดแล้วทั้งแม่ทั้งลูกน่ะเป็นเก้าโต แสดงว่าลูกมันน่ะหกโตพี่น้องหกโต งามพ่อใหญ่ลูกหกตัวบัดนี้ปันกัน ปันลูกกันพี่น้อง มาที่นี่เลี้ยงแต่งัวก็บ่มีเงินใช้เนาะบ่ได้หาเงิน ปันแล้วแล้วเพิ่นก็เลยขายลูกงัวนั่นคืนมาให้ยายคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าบ่มีรายได้บ่มีรายหา เลี้ยงแล้วได้ลูกงัวก็ขายลูกงัวแล้วคืนให้เจ้าของงัวพี่น้องฟังแล้วสับสนบ่ บ่สับสนหรอกเนาะพี่น้องเนาะ ยายเราเป็นคนมีฐานะแน่พี่น้องเอ้ยเราบ่อึดเงินอึดคำ อันเพิ่นว่าเพิ่นสิขายงัวเถือกว่าซั่นพี่น้อง งัวเถือกนี่ได้สามปีพี่น้อง ได้สามปีนี่ละเพิ่นว่าเพิ่นสิขายห้าหมื่น โอ้ยบ่ได้ขายดอกยายเอ้ยสนอกห้าหมื่นนั่น เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ขายเพิ่นก็สิเลี้ยงไว้ซะก่อน แล้วว่ายายนี่เราคนคักอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เราเป็นแม่ค้าแม่ขายเนาะ เราค้าขายลงตลาดซุมื้อ คันบ่ได้ คันบ่ได้คือเราตั้งไว้เราก็บ่ขายดิพี่น้องยายนี่ ว่ามันบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยงัวถึกน่ะราคาห้าหมื่นน่ะ ย่างนี่ย่างย่างเขาซื้อได้ก็สามหมื่นกว่าเท่านั้นล่ะพี่น้อง งัวมันถูก จ้าพี่น้องว่าพี่น้องมาชม เอ่อ คอกนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็น กำลังแรงใจผู้ใดกำลังเลี้ยงงัวกำลังเริ่มต้นใหม่ กำลังสิก้าวไปสู่มือข้างหน้าพี่น้อง เราเลี้ยงมา สามโตแล้วก็ได้ ลูกมันหกโตแล้วพี่น้อง หกโต ปีละสองโตแม่ละสองโตพี่น้องเราเลี้ยงมานี่ละปีที่สาม ปีละโตงัวใหญ่พี่น้อง สองปีก็หกโต ปีที่สามก็สิแม่นเพิ่นท้องแม่ แม่อันนั้น แม่มันสมไว้เบิดแล้วบ่แม่
มันท่องมันท่องกันเบิด
โอ้สมเบิดแล้วอย่าว่าเด้อว่างัวคอกสมเจ้าลูกมันสมแม่บ่
มันเป็นหยังล่ะ
<laughs> บ่เป็นหยังบ่ได้จัง
แม่ตัวมันขึ้นดาบัดนี่
เออ
เอาเขามาทับว่ามันลงบาดนี่เอาบ่ขึ้นจักเสียมันก็สิสมกันเพราะของมันสมเป็นแล้ว
โอ้เออมันเรื่องไปแล้วเนาะลูกมันเนาะ
ติดท้องว่าทันบาดนี่เขาปล่อยไปลำแรงให้
เอ อ เออโอ้สำบายตัวเจ้าจังบ่ได้เสียเงินค่าอันเซิง
โอ้เขาอยากขายเอาเงิน
อืม
ก็หมายเงินบ่
เอาปริมาณเอาแม่เอ้ยเอาเลี้ยงเอาปริมาณหลายๆเอา
อยากขายเอาเงิน
อืม เจ้าบ่อึดอัน หม่องเลี้ยงจังซี่
ถ้าเราว่าบ่อื้อเขาไปตัดหญ้าแก้หญ้ามาตัว
อืม
ก็เห็นตีรถ
ผู้เลี้ยงก็เลี้ยงดีว่าซั่นเนาะ
อืม
โอ้
ก็เขาเกี่ยวอยู่หน้ามันก็เบิดอยู่หน้าเขาก็ไปตัดหมองไม้บาด
ย เออเออ เออเออ
เห็นเขาอยากได้อยู่
ได้หยังกินง่ายล่ะเก็บนี่เป็นหนึ่งใส่ปลา
อัน แม่ไปกินปลา
เออ เอาจ้าพี่น้องซ้ำนี่เด้อจ้า บอบอแม่เอ้ยฝนตกมานี่เป็นสิบมื้อละ อืม ฝนตกทุกมื้อทั้งเช้าทั้งกลางคืนกลางเว้น ฝนอีหยังมันกระดอกกระเดียเด้อ อ้าวเมื่อละบ่ เออเออไปไป ไปตึกสะดุ้ง เออเออเออเอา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 จ้าพี่น้องซ้ำนี่เด้อพี่น้องพอกันไหมจ้า